ผัดกะเพราโอ้ยยายจ๋าตักซอสผัดกะเพราใส่เยอะฝรั่งจะกินได้ไหมนี่เผ็ดนะคะพี่อีป๊อปด้วย <laughs> หมูสับกุ้งกระทะใหญ่ รอฝรั่งเนาะ เผ็ดเลยละงานเนี้ย เอ้ย นี่ไปเจอแหน่งคะน้าก็เอามาใส่นะคะ แล้วก็กะเพราหลังบ้านดูใบงามๆจัดลงไปเลย ทั้งเผ็ดทั้งร้อนเข้ากับอากาศเลยตอนนี้นะคะ กะเพรางามมาก ลูกสาวว่าจะแวะมา เผื่อลูกสาวด้วยเผื่อสามีด้วยนะคะ อาหารเย็นวันนี้ กะเพราหมูสับกุ้งตัวใหญ่ๆ เสร็จพร้อมเสิร์ฟ ทำมาแล้วแล้วแต่ผู้ใดสิกินแล้วทีนี้ เฮ้ยจ๋าวันนี้กินข้าวไม่ได้เลย ก็ไม่กินนะคะดื่มน้ำไป นี่ ฝรั่งน้อยอย่าเข้ามาลูกเหม็น อิ่มแล้ว
Ik kan maar kijken wat er over is.
อยู่กินกันเก่งมากฝรั่งน้อยสองน้าหลาน ทอดทั้งหมูทั้งฮอทดอกกลับไปอีกทีเกลี้ยงน้อง